อ่าในนี้เราจะมี S อยู่ทั้งหมดสองแบบด้วยกันนะครับนี่นี่อันนี้ต้องล้วงให้เจอนี่นะครับใหม่ล่าสุดครับนี่คือในส่วนของเอสโคล่าที่เป็นกลิ่นใหม่โอ้ยแบมแบมวะ
여기 박스 안에
จะฟ้องทำไมเนี่ย
เป็น Korean Orange นะครับเป็น Korean Orange เพราะฉะนั้นต้องล้วงให้เจอกระป๋องนี้นะครับต้องล้วงให้เจอกระป๋องนี้นะฮะ
อ่าได้ครับ
코리아 오렌지 맛을 찾아주셔야 돼요.
อ่ะ버스 너무해.
No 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 Okay okay no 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 Bam It's okay it's okay it's okay it's okay
ช่วยผมหน่อยดิ ช่วยผมหน่อย ดิ
Orange orange orange
ไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ
นะ
อ่ะเนี่ย
เจมี่อย่าอย่าทำร้ายแบมโอเค
씨 이렇게 하시면
ทุกคนรู้ไหมครับชีวิตผมมันน่าสงสารขนาดไหน
ผู้โชคดีแต่ละคนนะครับคนแรกเป็นยุกยอมนะครับยุกยอม
อ่ายุกยอง
네, 유경 씨 부터 시작할게 요.
ยุกยอม
ยุกยองลุยครับ
มีเวลาให้ยี่สิบวิเหมือนเดิมนะครับ
ยี่สิบวินะครับ
ใครที่ล้วงเจอเร็วที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะครับ
각 팀당 이십 초씩 드릴 거예요.
ร้อยขอบคุณครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวพักก่อนนะครับพักก่อน
ขอบคุณมากครับ
พักก่อนนะครับเตรียมตัวนะฮะ
Ready ครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้เฮ้
โอ
โอ้
เค
빨라 빨라 빨 라
ขอบคุณครับ
빨라 빨라
โอเคขอบคุณครับ
พูดขอบคุณครับขอบคุณครับจบแล้วครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
괜찮아ครับ
โอเคเดี๋ยวแบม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 
สวัสดีครับ
แบมแบมเอ็ม are you ready นะครับ
เตรียมตัวหนึ่งสองสามไม่ใช่โอเค
ลองจับมือเฉย
Congratulations Congratulations
ลองจับมือเฉยลองจับมือเฉย
เราจะมือเดี๋ยวนะ
ผมบอกแล้วชีวิตผมมันเศร้าชีวิ
มองไม่เห็นมองไม่เห็นเอาไปเอาไปเอาไปเออ
ผู้โชคดีไม่ยอมบอกนาง
อ๋อกระเป๋ามันไม่ได้อ๋อนี่
โอเค คนต่อไป
บอกแล้วไงชีวิตมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
มาคือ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 
มา
โอเคมาคือมาคือ
You ready?
หนึ่ง สอง
ก็คุยกันด้วย
ตอนนี้หลังน้องสัมผัสกับทรวงอกของม้าอยู่ตลอดเวลา โอเค
โอเคชัวร์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เจ บี เจ บี
เจ บี เจ บีเหรอ
เจ บี
เจ บี โอ้ใส่เสื้อเหมือนยองเจเลย
โอ้ใส่เสื้อเหมือนยองแจเลย
โอเคนะ
ว้าว
แจ็คสันแจ็คสัน
Are you ready?
หนึ่งสองสาม โอเค ยังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาลนลน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ โอเค
อ่า
ไม่ใช่ไม่
ใช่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 
โอ้ยซิกมากครับ เจ บี คนซิกจริงๆ
ขอ โอเค
ซิกมากมาก
งานนี้บอกเลยว่า
ถ้าพี่มันแปลออกแล้วต้องโดนด่า
งานนี้บอกเลยว่าผู้ชนะจะได้ถ่ายภาพกับคู่ของตัวเอง
네, 저희 우승자 사진 찍을게요.
แต่ แต่ทีมงานบอกว่านาฬิกาจับเวลาเสียครับ เพราะฉะนั้น
ถ่ายทุกคน
อ๋อโอเคที่หนึ่งคือยองเจ
축하해
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเชิญครับเชิญครับ